โย่สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์ The Bazaar สำหรับ run ที่จะตัดมาให้ดูในวันนี้จะเป็นของ Vanessa นะครับ หลังจากห่างหายไปเล่นตัวอื่นมานานพอสมควร และใน run นี้ผมก็จะเล่นไอเทมใหม่ล่าสุดใน expansion นี้ของ Vanessa ด้วยครับ อย่างที่ได้เล่าเนื้อเรื่องไว้คร่าวๆในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ของใหม่ใน expansion นี้ของ Vanessa เนี่ยจะเป็นของที่ Vanessa เข้าไปขโมยมาจาก lab ของ Dooley เป็นเทคโนโลยีต่างๆที่ขโมยมาเพื่ออัปเกรดคลังอาวุธของตัวเองนะครับ ซึ่งไอเทมที่จะมาเป็นของหลักใน build วันนี้เนี่ยก็คือ Hoverboard กับ Shuriken ครับ Hoverboard จะเป็นไอเทมชิ้นกลางที่มี passive ที่ทรงพลังมากๆครับ ก็คือเมื่อไอเทมข้างๆของมันถูกใช้งานเนี่ย ตัว Hoverboard มันจะทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามเป็นแบบ passive นะ ก็หมายความว่าถ้าเราสามารถเอาไอเทมที่มันออกรัวๆ หรือว่าออกเร็วๆ ไปวางไว้ข้าง Hoverboard ได้เนี่ย มันก็จะสามารถ burst damage ใส่ฝั่งตรงข้ามได้ไวแบบมากๆ ซึ่งไอเทมชิ้นนั้นก็คือ Shuriken นั่นเองครับ Shuriken ก็จะเป็นไอเทมชิ้นใหม่ของ Vanessa นะ จะเป็นไอเทมชิ้นเล็ก ความสามารถของมันก็คือมันจะมี multicast ตามจำนวนกระสุนที่มันมีครับ สมมุติว่าถ้าเราสามารถทำให้มันมีกระสุน 6 นัดได้เนี่ย เวลาตัวชูริเคนมันนับ cooldown เสร็จมันก็จะทำงานพร้อมกันเลย 6 ครั้งครับ ก็หมายความว่าถ้าเราเอาชูริเคนไปวางไว้ข้างๆตัว hoverboard เนี่ย พอชูริเคนออกทีนึงปุ๊บ 6 ครั้ง ไอความสามารถทำ damage ของ hoverboard มันก็จะติดทันที 6 ครั้งนะครับ เป็นการ burst damage ใส่ฝั่งตรงข้ามแบบมหาศาลมากๆแต่ว่าตัวชูริเคนก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะใช้กระสุนของตัวเองทั้งหมดทันที หลังจากเราใช้งานมันครั้งแรกนะ ก็คือเรา burst เขาได้แค่ทีเดียว มันไม่มีครั้งที่ 2 ต่อจากนั้นนะครับ เว้นเสียแต่ว่าเราจะมีไอเทมเอาไว้เติมกระสุน combo หลักคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไอพวกไอเทมที่เหลือใน build ก็จะมีเขียนอธิบายไว้ตอนที่อยู่ใน highlight gameplay นะ ถ้าใครดูแล้วยังมีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามตอบทั้งหมด และถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หลังใช้กันด้วยครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปดู highlight gameplay กันวันนี้ ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมออนไลน์และเกมมือถือราคาถูก
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ออฟตัสใส่แล้วเซ็กซี่ รุ่นนี้แซวแล้วโอปป้าแว่นตากันแสงโคตรดี เพราะแว่นมีเรติน่า คนอื่นใส่แล้วอานี ส่วนพี่อะโดงาว่าแว่นดำใส่แล้วโคตรดี เฮ้ยเห็นไรบักกันนะฟังเพลงโจจี้นั่งบนโซฟาใส่แว่นออฟตัสแล้วเหมือนดารา ทุกวันไม่หักแข็งแรงเทวาเพราะแว่นแม่งสร้างที่วักกันดาออฟตัสโคตรจึงยอดพีโคตรโหดเอ็กซ์ปายแฟมแว่นออฟตัสโคตรจึงโพสเปิดพีปุ๊บทักปั๊บหมดแล้วแว่นออฟตัสโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออฟตัส แว่นออฟตัสโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออฟตัส แว่นออฟตัสโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออฟ ตัด แว่นออตัดโคตรฟินโคตรลด101 OCCY
พี่หมดบอกทำไงได้ทำได้ไงก็ skill Frozen Flame อะ skill ของ Frozen Flame บาเลิด
What brings a softie?
บาเลิด
Good on you.
โดนแน่
Take a few more clips.
มี Double Critical Damage
You ever head out to the dunes?
โดนบาเลิดผมแน่
Tell 'em Dusty Colt sent you.
ถึงกี่โมงเหรอสัก2 ทุ่มแล้วกัน2 ทุ่มหวังว่าจะจบ เท่ากับว่าระเบิดลูกนี้400ใช่ไหมถ้ามัน crit เท่ากับ400 damage
Over already? We barely got our flags up.
ถ้ามัน crit คือ400 damage
Rally, men! Blades to the wind!
เรียกผมว่าออสระเบิดขวด
You picked that up quickly. <laughs> Maybe I'm getting better at this.
ออซซี่ระเบิดขวด
You should know I'm a bit of a legend on Pelago.
300 300เหรอ
Are you sure?
ไม่ใช่400เหรอ
I'm huge.
มัน double critical damage ก็คือถ้ามัน crit มันจะเป็น200แล้ว double ไปอีกมันก็เป็น400ไม่ใช่เหรอ อ่ะดูดิ300หรือ400 330 330โอเคผมชอบนะ ผมชอบนะระเบิดขวด ของฟรีอู้ crit chance 15% crit chance 15% ไม่ติด ให้มันรู้ไป
I'm finished with fighting. Enjoy the thrill of battle.
มาเบิ้ลแค่ในส่วนของ crit ไม่ติดให้มันรู้ไป โดนกูแน่
Under all civilization.
โดนกูแน่ตัวนี้
Just like me!
เฮ้ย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 ติดหน่อยเฮ้ย ไอ้สองติดคริ เฮ้ย
Weakling! I'll punish you for this!
ไม่ติดให้มันรู้เท่ากับ
Let's take the tyrant's whole kingdom!
น่าต้องไปทางสายกระสุนว่ะทุกคน น่าต้องไปเวกระสุนนะ ตอนนี้ผมว่าเราต้องลุ้นคริอะเพิ่มคริให้ระเบิดถึงขั้นสุดอะถ้าระเบิดคริเราจะโอเค เว้ย
Go ahead, underestimate me. It makes this more fun.
I will fight you, but only so that I can study you.
เบส100คริ100คูณ2ง่ายมาก ง่ายมากระเบิดติดคริเท่ากับ ไม่ต้องติดก็ชนะนี่หว่า
I have no pride for you to move.
ไม่ ต้องติดก็ชนะนี่หว่า เริ่มปวดหลังแล้วว่ะทุกคน ใครมีเก้าอี้ดีๆแนะนำไหม หรือว่าใครขายเก้าอี้บอกได้นะครับ ยินดีรับสปอนเซอร์ ผมยินดีรับสปอน เซอร์
You want to buy that? I mean, <laughs> excellent choice.
60% เอาเลือด เก้าอี้ของออฟตัสไม่มีเลยผมอยากสู้ตัวขวานะเราอยากได้ skill อะ ได้ skill เติมกระสุนหรือไม่ก็ได้อูซี่ เอ้ยขี้หน่อย ขี้หน่อยขี้หน่อย one time 60% เลยนะเว้ย โอเค
You're vexing me, bro.
วู้ เก้าอี้ไปของเฉพาะบุคคลไม่มีดีสุดเหรอต้องไปลองนั่งเหรอ เปิดให้อัพก็ยังดี
If I don't have what you need, I'll help you find who does.
Hoverboard Hoverboard เราต้องเข้าแต่ว่าลิงอะลิงเข้าไหมวะ ลิงมันก็ต้อง ซื้อมาก่อนอยู่ดีวะ
Just toss that on my back and I'll trot it to your door.
แอนด้าซีดหูพึ่ง
My work is for the glory of Samaska. So, tell someone.
Don't worry, mate. I'll look out for you.
โอ้ โอ้ชิดกระสุนแน่นที่สุดในยุค
Flowers to the dervish for me, will you?
กระสุนแบบแน่นที่สุดในยุค ลิงจะออกทันกระสุนเผื่อเราต้องเล่นอย่างอื่นไง
I may be young for a captain, but I've seen my share of storms.
ลิงมัน ซื้อยิ่งซื้อไวยิ่งเก่ง
If you knew my true purpose, you would stand aside.
คว้างระเบิดไปแล้ว
Behind the veil, my family waits for
โอเคโอเคโอเค คว้างระเบิดไปแล้ว นี่เรากระจายมาเล่นได้นะ
I would never debase my wares by haggling. Ugh. Ugh.
โนดาวกระจาย
Window shoppers.
คิดว่าสู้ได้
Drown in my
อยากได้ตั๋ว
From Palaga,
อยากเห็น 10 win diamond
from Nautica,
มันไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันนะดิ
from every sea world we will come!
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกัน
Nothing tiny, nothing huge.
ไม่ใช่
All about moderation.
เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ต้องขายนะ
Oh, delivery's free.
ต้องขายต้องอัพ
I like the exercise.
ดิซันนีอชอบตัวไหนสุดเหรอก็ชอบพี่มากครับ
Hey,
ชอบบิวไหนสุดก็ชอบทุกบิวเลย
that was cute.
<laughs> ชอบทุกบิวของพี่มากเลยอู้เชีย skill อะไรวะเนี่ย
Thanks for trusting me. I hope we can do this again.
ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ
My fight isn't with you,
เธอสู่
but if you insist.
ใจ อู้เจอแต่ board weak เว้ย เจอ board weak ต้นเกมเดี๋ยวมันชดเชยโดยการส่งบอร์ดปีศาจมา เดี๋ยวแม่งส่งบอร์ดปีศาจมาท้ายเกมแน่เลย ถังขยะยังไม่โดน nerf ใช่ไหมยังไม่โดนครับ มันไม่ได้ popular ขนาดนั้นมีบิวอื่นเก่งกว่า อ้าวลิงกลับมาแล้ว <laughs> ลิงกลับมาแล้วจ้าฟ
What do you mean, experience? I have a diploma. But I followed the 10 principles of dueling.
ถ้าเลือดเหลือเยอะกว่าครึ่งอาวุธทุกชิ้นบวก30 damage
If you have to ask the price,
โอเค
tell everyone you got it here.
โอเค โอเค ซื้อดีไหมวะ กำลังคิดอยู่ว่าซื้อดีไหมวะ30 crit chance
You're a smart one.
อ๋อจัดตัวไหนไปตอนนี้หมายถึง10 win น่ะเหรอ พี่มากครับ
Full sail, my boy!
จัดพี่มากไปอุ้ยบวกกระสุน นี่เรากระจาย angle again is ดาวกระจาย angle again
You should know I'm a bit of a legend on Palawa.
ดาวกระจายตอนนี้ยัง burst
I have faced 82 foes exactly like you. People are a pattern.
ยอเปิดหีบได้การ์ดไม่มีโอกาสได้ซื้อตอนเล่นใช่ไหมไม่ใช่ครับมันแค่ skin อะการ์ดมันก็จะขยับได้ครับตอนเราไปเล่นอะ เวลาเปิดได้มันก็จะเป็น art ขยับได้เนี่ยอย่างเช่น art Cannonball ขยับได้เป็นต้นถ้าไม่ได้เปิดในกล่องเวลาซื้อ Cannonball มันก็จะเป็นรูปธรรมดา ของเล่นได้ทุกชิ้นในเกม ต้องพูดเหรอ ของทุกชิ้นในเกมมันไม่ต้องปลดล็อกอะครับ หมายถึงไม่ต้องเปิดกล่องหาก่อน มีแค่พวกของ expansion ที่ต้องเก็บเวลพาร์ทได้ถึง
Beware the foundation.
โอ้โหร้องโหยหวนมากเจ๊
At last, we are free.
เจ๊ร้องโหยหวนเกิน skin แต่ละ season ต่างกันไหม skin item ต่างกันครับ ต่างกันในอนาคตน่าจะ trade ได้
Sail, no sail.
I want what's right for you.
I used to offer a free ride home, but people thought it was weird.
Thought it was weird. ทุกครั้งที่ใช้ไอเทมกระสุน burn โอเค
We made progress today. I'm proud of you.
เหมือนนี้จะเป็นเส้นทางว่ะเพราะว่าเรา burn รัวใส่น้องโซคิดได้
We're out to dethrone a king,
ที่หนึ่งชาร์คคอตั้งแต่โดน nerf ไม่ได้เล่นเลย
squabble with nobodies.
ก่อนโดน nerf มัน popular จัด อุ้ยโดนยุง เฮียเราสวนเขาทันด้วยว่ะเรากำลังจะตายแต่ดาวกระจายมันปึ๊ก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  เรากำลังจะตายแต่ดาวกระจายมันชิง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 เฮีย ขี่สเก็ตบอร์ดมาดาวกระจาย I love I love ชอบนะ จัดยากจัง
The bazaar's a crazy place.
Surf เออนั่นแหละ surfboard
Now, if that doesn't work out for you, come back for a refund.
Surfboard อันนี้น่าจะแจ่ม เวนี้น่าจะแจ่ม ไดเวทข้างๆ hoverboard เหมือนจะแจ่มโบ๊ะอยู่นะ พรุ่งนี้มีหลอด diamond ทุกตัวไหมไม่มีครับลูมีน้ำมีนวลขึ้นเหรอ น้ำหนักผมเท่าเดิมเลยนะ ทุกครั้งที่ heal หรือได้ regen charge poison item
Ah,
เรามี quest 10 win diamond ทุกตัว
just taken the first shall I?
เฮียหลอดน่าจะต้องสักล้านหนึ่ง หลอดสักล้านหนึ่งผมโอเคนะ แต่ไม่ไล่
Ride that tide!
burn skill เอามา
Okay, sure.
ทุกครั้งที่ใช้ item กระสุน burn จาก2เป็น3
Any good fights lately? Oh, I do miss it.
Double damage ไม่ได้
I hope you live long enough to reconsider.
อยากใส่อันนี้มากเลยอะอยากให้มันมีพิษด้วยอะเพราะว่าเรามี skill พิษ แต่บนบอร์ดเราไม่มีอะไรที่พิษได้เลย อ๋อ สั่ง แว่นรุ่นไหนเอาไว้ทำงาน
You should know
หน้าคอมเหรอ
I'm a bit of a legend on
OPHTUS เหรอ ก็สั่ง รุ่นถูกๆก็ได้ครับถ้าทำงานหน้าคอมเฉยๆ
I seek the ultimate secret. Will you get me any closer?
แว่นธรรมดาทั่วไปก็กรองแสงได้ ถ้าไม่ได้เน้นแฟชั่น ลองเลือกดูตามชอบเลยครับ diamond กับ24ชั่วโมงอันไหนหนักกว่า diamond ดิ stream 24ชั่วโมงมันยังมีทาง ต้องพูดอะไร มันยังสิ้นสุดได้ภายใน24ชั่วโมง get ปะ
Every failed experiment lights the path to success.
มันสิ้นสุดได้ ภายใน 24ชั่วโมง แต่ diamond 4ตัวนี่คือ มันไร้จุดสิ้นสุดว่ะไร้จุดสิ้นสุดว่ะ อยากเห็นไปจอยแก๊ง POG มีภาพไหม แก๊งกัปตันน่ะเหรอไม่มีภาพครับ <laughs> ไม่ได้รู้จักกับใครเป็นการส่วนตัว
One perk of being Vapor. Everything's a perfect fit.
ได้เว้ย
Oh, I love that on you.
You may be too young to remember my films, but I was quite the rogue, I assure.
อัพอะไรดีวะ ลิงเหรอทำไมผมคิดว่าลิงวะ สร้อย ไม่อะ แก๊ง POG คืออะไรเกม Dota แก๊งกัปตันเกม Dota ครับ
Waste of gunpowder.
Waste of gunpowder เปลืองกระสุนจะมัด เราเริ่มช้ามากเลยอะต้องมี holster เราต้องมี holster
Was that even a battle? Maybe a skirmish. Now this is how you win a war!
ทำให้ลิงไวกว่าดาวกระจาย นี่ไง นี่ไงลด cooldown
To trust the shrouded stranger.
ถ้าได้ 4 XP วันนี้เราเวล 10 ได้
The Bazaar.
สุดจัด
Rally, men! Blades to the wind!
สุดจัดแล้วเรามีพิษแล้ว โอเค hoverboard พิษเนาะ เรามี skill นี้ด้วยครับ ไอเทมพิษเราบวก 2 พิษตามจำนวนอาวุธที่มีบวก 8 พิษ อยากใส่อันนี้มากแต่ว่าใส่ไม่ได้ว่ะ
Go ahead, underestimate me. It makes this more fun. My fight isn't with you.
But if you insist อุ๊ย เจอตอตูก้า
Next time, boys, less blunder, more plunder.
ทำไมไม่ใส่พิษดาวกระจาย ก็ดาวกระจาย cast ทีเดียวหมด ดาวกระจาย cast ทีเดียวหมด ส่วนใส่พิษให้กระดานโต้ขึ้น คือเมื่อใช้ไอเทมข้างๆมันจะพิษ เวลาดาวกระจายปลาไอ้นี่ก็พิษ เวลาไดเวททำงานไอ้นี่ก็พิษ คุ้มค่ากว่าเห็นเห็น สร้อยคอออกไหม ไม่อะ สร้อยคอ15 crit chance ออกแล้วใส่อะไรอ่ะ อันนี้มันใส่ไม่ได้ อันนี้มันต้องวางข้างๆ hoverboard ซึ่ง hoverboard ยังไงเราก็วางชูริเคนกับไดเวทอยู่แล้ว
I would spar with you,
ชูริเคนได เวท 100%
but this leg.
Look, I respect new food, but bare hands are not enough.
100%
Reuse,
สวัสดีครับสวัสดีคุณปิยพัฒน์ครับ
recycle, relax. That's been sitting there 20 years, waiting for you.
haste เพิ่ม haste 3 วิอันนี้ slow เรามี slow ไหมวะไม่มี
Hooey! Now that's a bargain.
ลด cooldown
Trash is tragedy. Reuse everything.
ลด cooldown เพิ่ม crit chance เพิ่มให้บะเลิดเหรอ เพิ่มให้บะเลิด
Warms my rusty circuits to see that find a home.
เอ๊ะจริงๆน่าซื้ออันนี้มาด้วย ลืมว่ามันเป็นพิษ สู้ซ้ายนะเผื่อได้
Both. I simply
Big Ego Big เผื่อได้ Holster ด้วย Holster ได้อะไรดี ได้ Big Ego Big so big bro อาวุธทุกชิ้นมี lifesteal ผมเอาโล่เลยวะที่ผมอยากชนะ เข้าซ้าย หวังอัปเกรด
This creates the brain.
That is so big
Whoever said money can't buy class had neither.
Let's take the tyrant's whole kingdom!
All that bluster, <laughs> she just leaves.
ทุกครั้งที่ใช้ไอเทมกระสุนอาวุธทุกชิ้นบวก6 damage อันนี้โคตรดี
That's all I've got.
โคตรเอาพิมหาตี
Move along.
ไป
I may be young for a captain, but I've seen my share of storms.
หายากออ สไม่เข้าเพร์ลอยากเก่งตอนนี้ไง
My fight isn't with you,
เราอยากจะเก่งตอนนี้เลย ครับ
but if you insist. My father was the first captain to resist,
เขาเริ่มก่อน
and he paid the price for it.
เขาได้เริ่มก่อน แต่ว่าเรา
Defeat does not defeat me.
แรงกว่า อุ๊ย diamond หรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย diamond หรือเปล่า
Eat up.
เอาแม็กเลื่อนนะ
My food literally makes you a better person.
สู้ monster
After a few thousand years, well, old Davy knows what he's about.
มหาเทพ9วินโอ้โหจะจอด9วินอีกแล้วเหรอ ไม่เอานะ ไม่เอานะ
Rare few may tangle with a primordial and live. Well fought. Yes, I will dance with you.
เราเดือดมากแต่เราเริ่มช้า เราเริ่มค่อนข้างจะช้า
Your strength is beautiful.
อุ้ยบวกกระสุน ไปโมดิแคส11ที 11ที
Those Sphinxians may be flashy and wise and powerful, but they are not
เอา ไดมอนด์มีอยู่จริงหรือไม่
Grand Master.
บิวเราแม่งรอ <laughs> บิวเรารอ6วิอ่ะ6วิเราถึงจะเริ่ม
Go ahead, underestimate me. It makes this more fun. You should know
เหมือนจะไดมอนด์นะเท่าที่ดู
I'm a legend on Pelago.
อุ๊ย ผมจะแสดงให้เขาเห็นเองว่ามันต้องเล่นยังไง เล่นอย่างนี้ครับ
Your talent. You should put it toward nobler use.
ตายไปเลย เอานี่ไง ใครอยากเห็นไดมอนด์ได้เห็นแล้วนะครับ
My crew, my father, a thousand voices guide me to victory.